หนังสือคำเปลี่ยนคิด บทที่ 1 สัมพันธ์มนุษย์ มนุษยสัมพันธ์ We don't laugh because we are happy. We are happy because we laugh. ไม่ได้หัวเราะเพราะสนุก แต่สนุกเพราะหัวเราะ William James นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน โดยธรรมชาติของเรามักแสดงความรู้สึกภายในใจออกมาทางร่างกายด้วย อาการต่างๆ เช่นยิ้มเมื่อรู้สึกมีความสุข หัวเราะเมื่อรู้สึกสนุกสนาน ร้องไห้เมื่อรู้สึกเสียใจหรือตื้นตันใจ ทำให้หน้าบึ้งตึงเมื่อรู้สึกโกรธ และความรู้สึกต่างๆ พวกเราคงจะเข้าใจกันว่าเสียงหัวเราะที่เกิดขึ้น เป็นการแสดงออกของความสนุกเท่านั้น แต่ความจริงมันเป็นทั้งเหตุและผลซึ่งกันและกัน คนเราจะหัวเราะเพราะเราสนุก แต่ก็จะสนุกที่ได้หัวเราะด้วยเช่นกัน การแข่งหัวเราะที่จัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่พิจิตร พิษณุโลก หรือที่ชัยภูมิ นอกจากจะช่วยคลายเครียดให้กับผู้เข้าแข่งขัน ที่ได้ระเบิดหัวเราะอย่างเต็มที่แล้ว ผู้เข้าชมการแข่งขันเองก็ยังหัวเราะงอหายกันทุกคน อันที่จริง ผู้คนที่นั่นไม่ได้มีอะไรที่ตลกขบขัน จนทำให้พวกเขาได้หัวเราะอะไรกันขนาดนั้น แต่การที่ได้หัวเราะเองทำให้ทุกคนได้สนุกกันสุดเหวี่ยง โดยไม่ต้องมีเรื่องราวอะไรตลกมาเป็นจุดเริ่มต้น การหัวเราะเป็นอาการที่ติดต่อกันได้เหมือนการหาว เวลาเห็นใครหาว เราก็รู้สึกอยากหาวขึ้นมาบ้าง เวลาเห็นคนอื่นหัวเราะ เราก็จะรู้สึกเหมือนถูกกระตุ้นต่อมหัวเราะให้อยากหัวเราะกับเขาไปด้วย และยิ่งหัวเราะมากก็จะยิ่งทำให้หัวเราะมากยิ่งขึ้น โดยไม่รู้สาเหตุ แล้วเราก็จะรู้สึกสนุกสนานทุกครั้งที่ได้หัวเราะ การยิ้มและหัวเราะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่แสดงออกทางร่างกายทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีความสุขและสนุกสนาน แม้จะไม่มีเรื่องน่าขันอะไรมากมาย และการยิ้มหรือหัวเราะออกมา ก็จะทำให้บรรยากาศผ่อนคลายมากขึ้น พวกเราเองก็อยากอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ทำให้เราหัวเราะได้ทำให้เราสนุก สร้างบรรยากาศของความเฮฮา เราจึงเห็นดาราตลกที่ส่วนใหญ่หน้าตาไม่ได้หล่อเหลา สามารถมีแฟนหน้าตาสวยสวยสขรัดนางเอกได้ หัวเราะกับชีวิตให้ได้ทุกวัน ยิ้มกับตัวเองให้ได้ทุกเช้า ก่อนที่จะออกไปพบปะผู้คน ส่งยิ้มให้กับตัวเองก่อนเป็นคนแรก บอกกับตัวเองในกระจกว่า วันนี้คุณดูดีจังเลย แล้วคุณจะพบว่าเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของคุณ เป็นเครื่องมือราคาถูกที่สุด แต่มีประสิทธิผลที่สุดที่จะสร้างชีวิตชีวาให้กับตัวเอง สร้างมิตรภาพกับเพื่อน และสร้างความสำเร็จให้ชีวิตมากขนาดไหน